สวัสดีตอนเช้าๆครับ กะว่าจะมาเลาะหาทำคบไปตีผึ้งบนต้นกระบอกครับเอาน้องมาขึ้น อีกต้นนึงต้นกระบอกเมื่อวานนี้ผมขึ้นไม่ได้ มาเจอเนี่ยครับ อยู่ติดทางเลยหลังเบิ่มเลย ฟุกเลยครับ <laughs> เนี่ยครับ กะว่าจะมาทำคบสักหน่อย พอได้อยู่ครับ ถึงไม่มีอะไรมากก็ อาจจะมีรังอ่อนสักหน่อยนึงครับ นั่นน้ำหวานก็พอได้อยู่ ไปครับเดี๋ยวทำครบมาลองสโลว์กันดูแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นต้นไม้นู่นด้วยครับ เมื่อวานนี้ผมขึ้นไม่ไหวมันสูงเกินเลยเอา พาอีกคนนึงมาขึ้น เดี๋ยวขอทำครบสักครู่ครับ
เฮ้ยมันปาดไปแล้วมั้งนะ
ฮะ
มันลอยยับป่ะ
ไหนดูที่รอยเขาตีแล้วหรือไง
น่ะ
เวรแล้วทีเนี้ย ไหน
น่ะรอยมันเดินเข้ามา
ใช่หรือเปล่า
อืม
แม่
หลังลุย
ที่แรกนึกว่ามีรอยคนปาดแล้วยังไม่มีครับยังรอดตาย เดี๋ยวขอทำครบครับเดี๋ยวจะทำไปเผื่อต้นไม้นู่นด้วยอันนี้เดี๋ยวรังนี้ทำครบน้อยๆเอา เดี๋ยวหาทำครบใหญ่ๆไปต้นไม้นู่นด้วยรังนึง รังใหญ่อยู่ต้นนู้นสักครู่ครับขอทำครบก่อน เดี๋ยว จุดครบเรียบร้อยครับพร้อมลุยครับ แม่ว่าจะตีเมื่อกี้นี่ตีไม่ทันได้ใส่หมวกเลยเพิ่งมาลงมาต่อย ก็เลย ต้องมาอันนี้ใหม่ทีนึง หนีไปแล้วออกมาใหม่ทีนึง ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับโอ้โหหลังหย่อนเลย มันเตรียมจะเล่น เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับมีน้ำหวานแล้ว โอ้ได้น้ำหวานเยอะอยู่ โอ้น้ำหวานเบ้อเร่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ขึ้นไปดีๆก่อน โอ้น้ำหวานสวยมากเลยครับ โอ้ก้อนน้ำหวานสวยงามครับนี่ครับ น้ำหวานเยอะอยู่ รังนี้เป็นเชิงกระดาษครับผมจะปล่อยไว้ครับ ขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับน้ำหวานสวย ไปสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับปาดกันครับ สักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับ มุมนี้สวยงาม เดี๋ยวขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับ น้ำหวานใหญ่อยู่ น้ำหวานใช้ได้ จุดครบกันครบอ่ะ ขอแต่ก้อนน้ำหวานก็แล้วกันครับคงจะปาดยากสักหน่อย โอ้ ดูเต็มถังเลยทีนี้ เกสรครับ น้ำหวานสวยๆครับ ตอนแรกก็จะปล่อยรังไว้ มันขาด <laughs> ก็เลยต้องปาดลงก่อน ไปเรียบร้อยครับ ตอนแรกก็จะปล่อยรังไว้ มันขาดครับก็เลยต้องปาดไปลงเดี๋ยวให้มันไปเกาะที่ใหม่ ไปครับ เดี๋ยวไปดูรังบนต้นไม้กันต่อครับ ไปครับ เอามาต้นที่สองครับ ต้นที่สองรังอยู่บนนู้นรังใหญ่อยู่ เริ่มมีตัวมาต้อนรับแล้ว เอาพานเอาน้องมาขึ้นครับต้นนี้ผมขึ้นไม่ไหว กำลัง <laughs> อายุเยอะแล้วกำลังไม่ไหว นู่นครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับรังผึ้งอาจจะย้อนแสงหน่อยครับรังใหญ่อยู่เริ่มเลย นี่ก่อนครับดำๆนู่นเลยครับ มันจะย้อนแสงสักหน่อยนึง ใหญ่อยู่ เริ่มมีตัวมาโฉบๆแล้วล่ะ อาจจะได้จุดครบก่อนกำหนด
จุดครบก่อนดูแล้ว
ตอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามีอาการยังไงเดี๋ยวกูเรียกบอก มึงตอกไปเรื่อยเดี๋ยวกูดูเหตุการณ์ให้
ตัวตอมมันเนี่ย
แต่มีตัวมาตัวนึงแล้วละ ครบมึงจะพอถึงป่ะล่ะถ้าจุดด้วยอะ ฮะ ครบมึงถึงไหมถ้าจุดด้วยอะ
มาแล้วเนี่ยตัวใช่ไหม
เดี๋ยวตัวใช่ มีอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวกวนกูด้วย
ตัวแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ แม่อยู่ไม่ได้ต้องจุดครบครับ ลงมาลุ่มเลย จุดเลยจุดเลย เอ๊ะทำไมลงเยอะจังวะวันเนี้ยเนาะ จุดไล่แม่นเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอจุดครบก่อนครับ ตัวมากวน ยังขึ้นไม่ถึงครึ่งต้นเลยพี่น้องเลย เล่นงานแล้วพอโดนควันไปสักหน่อยก็เงียบ ไม่ได้เตรียมหาครบไปสักอันเนาะ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีนึงครับเดี๋ยว จะพยายามเอาให้ได้อยู่ สักครู่ครับ ยังเอาไม่ได้ครับหนีก็เจิดกระเจิง <laughs> มันดุจริงๆครับ มันอยู่สูงครับเลยเดี๋ยวยังฝืนไม่ได้นี่ได้รังตะกี้มาก่อนครับเดี๋ยวตอนบ่ายมาดูอีกทีครับ
ไปมาดูใหม่
เดี๋ยวตอนบ่ายก่อนฝนต้องดูก่อนว่าฝนจะตกหรือเปล่า มันดุครับดุมากๆเลยไม่ไหวมันอยู่สูงครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกต่อครับเดี๋ยว เจอกันใหม่ตอนบ่ายหรือตอนเย็นครับ รังดุเมื่อตะกี้ แยกกันมาครับมาเจอนี่อีกหนึ่งรัง อันนี้ผมมาเจอคนเดียวนะครับแยกกันไปอันนึงเขาไม่ไหวครับ น้องเขาไม่ไหวเขาขอกลับบ้านไปตั้งหลักก่อน เมื่อกี้โทรมาแล้วครับบอกอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะลุยใหม่ เดี๋ยวผมขอดูรังนี้ก่อนถ้า ตีรังนี้เสร็จก็จะกลับไปหาก็จะไปลุยใหม่ครับไปรังต้นดุนั่นแหละ เดี๋ยวขอสโลว์รังนี้ก่อน มีอะไรหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย เกาะอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวลุยกันครับลองดูว่าจะมีอะไรหรือยัง สักครู่ครับเดี๋ยวขอทำครบก่อน จุดครบแล้วครับ ปล่อยไว้ก็ไม่ค่อยเหลือครับไม่เหลือสักรังเลยที่ผมปล่อยไว้ก็เกือบ10 รังครับหมด อันนี้ก็อยู่ที่โล่งๆเลยครับข้างทางคนผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็เห็นอีก อย่างนี้ต้องจัดก่อนแล้วครับ ได้เล็กเล็กๆน้อยๆก็ต้องเอาเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวลองดูก่อนครับถ้ายังไม่มีอะไรผมก็จะยังไม่เอา เนี่ยครับ ลองปัดดูนิดนึงให้โดนควันนิดเดียวก่อน ดูก่อนว่ามีอะไรเปล่า ไม่ยอมออกครับเดี๋ยวอีกหน่อยนึง โอ้มีอยู่มั่งครับกำลังสวยอยู่ โอ้ค่อนชั่วหน่อยครับมีอยู่ครับ แต่น้ำหวานจะมีป่าไม่รู้เขตนี้ โอ้มีรังอ่อนครับ อย่างนี้ค่อนชั่วหน่อยนึกว่าไม่มีอะไร น้ำหวานเขตนี้น่าจะไม่ดี โอ้ควันเดี๋ยวครับ มีรังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่ควัน สำหรับควัน อันนี้ น้ำหวานไม่ค่อยมีดีครับน้ำหวานมีน้อยนึง แต่หลังใช้ได้เลยครับหลังสวยอยู่ ควันเข้าตาเดี๋ยวสักครู่ครับ เอาครบออกดีๆก่อน เนี่ยครับ หลังสวยอยู่ เดี๋ยวสักครู่ครับ แม่รังนี้น้ำหวานไม่สวยครับแต่รังอ่อนสวยเลยครับเนี่ยครับ แจ่มๆเลยครับรังนี้ รังอ่อนสวยครับรังนี้ น้ำหวานเขตนี้ผึ้งน้ำหวานไม่ดีครับแต่รังพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสโลว์กันครับ โอ้โห เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ สักครู่ครับ โอเคครับตั้งกล้องเรียบร้อย น้ำหวานไม่ดีเท่าไหร่ แต่ได้รังเอาละ ยังโชคดีที่ได้รังอ่อนครับ เดี๋ยวขอปาดรังก่อนกันแล้วกัน มีดเล็กไม่ได้เอามาอีก หนึ่งแผ่นสวยๆครับเนี่ยครับ เดี๋ยวหาถุงใส่กันครับใส่น้ำหวาน นี่ใช้ถุงเล็กก็พอ ถุงเล็กรู้สึกว่าจะไม่ได้เอามาถ้าพี่น้อง ใช้เป็นถุงหิ้วนี้ก็แล้วกัน เนี่ยควันดีจัง เดี๋ยวสอน เขตนี้น้ำหวานไม่ดี น้ำหวานนิดเดียว โอเคครับได้น้ำหวานน้อยเดียวครับ ได้น้ำหวานหน่อยเดียวครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับต้นที่ว่าผึ้งดุนั่นแหละครับน้องมันโทรกลับมาแล้วว่าน่าจะเอาให้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อนครับว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันครับคนขึ้นเขาก็เสี่ยงเหมือนกันครับถ้าเขาเอาไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับส่วนผมขึ้นไม่ไหวครับ ผึ้งไม่กลัวแล้วครับกลัวความสูงครับไม่ไหวกำลังเย่ครับ ไปครับถอยครับออกกันครับ โอเคครับตั้งกล้องเรียบร้อย น้ำหวานไม่ดีเท่าไหร่ แต่ได้รังเอาละ ยังโชคดีที่ได้รังอ่อนครับ เดี๋ยวขอปาดรังก่อนกันแล้วกัน มีดเล็กไม่ได้เอามาอีก หนึ่งแผ่นสวยๆครับเนี่ยครับ เดี๋ยวหาถุงใส่กันครับใส่น้ำหวาน นี่ใช้ถุงเล็กก็พอ ถุงเล็กรู้สึกว่าจะไม่ได้เอามาถ้าได้พี่น้องครับ ใช้เป็นถุงหิ้วนี่ก็แล้วกัน เนี่ยควันดีจัง เกสร เขตนี้น้ำหวานไม่ดี น้ำหวานมีนิดเดียว โอเคครับเล่นน้ำหวานน้อยเดียวครับ ได้น้ำหวานหน่อยเดียวครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับต้นที่ว่าผึ้งดุนั่นแหละครับน้องมันโทรกลับมาแล้วว่าน่าจะเอาให้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อนครับว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันครับคนขึ้นเขาก็เสี่ยงเหมือนกันครับถ้าเขาเอาไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับส่วนผมขึ้นไม่ไหวครับ ผึ้งไม่กลัวแล้วครับกลัวความสูงครับไม่ไหวกำลังเย่ครับ ไปครับถอยครับออกกันครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับสรุปแล้วรังนั้นไม่ได้ตีครับรังที่ดุครับฝนตกครับ ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยจนว่ามืดประค่ำเลย ฝนมาตลอดแล้วดูตั้งเขาแล้วก็เปิดก็ตอนนี้ก็5-6 จะ6 โมงเย็นแล้วครับคงไปตีไม่ไหวแล้ว โหไม่ไหวครับมันดุจริงๆครับช่วงเมื่อเช้านี้เอาไม่ได้ครับต่อย สงสารน้องก็สงสารต้องเรียกลงครับน้องตีทอยขึ้น พอจะไปรอบสองก็ไปไม่ได้ครับฝนตกไม่หยุดเลยครับตกแล้วตกอีกตกซ้ำตกซอกครับ ลอยน้ำให้เฉยแฉะมาเลยครับแถวหน้าบ้าน ตกโอ้โหตกหน้าดูเลยตก น้ำท่วมน้ำขัง เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับเดี๋ยวต้องวนไปเอาให้ได้แหละครับ ไปครับอย่างขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับมันสุดวิสัยครับเอาไม่ได้แล้วหลังนั้น
พ่อทูนใครอ่ะ
ฝนมันตก อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ใครอ่ะ